อาการน่าห่วง พระเอกรุดช่วยอดีตดาวดัง หลายโรครุมสกรัม อดีตนักร้องดังคนหนึ่งที่สร้างผลงานเป็นต้นฉบับเพลงดัง เพลงคุ้นหูคนไทยไว้หลายเพลง ก็คือแมน เนรมิต นักร้องผลงานเด่นที่เป็นศิษย์วงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลอมาตยกุลอีกคนหนึ่ง ตัวอย่างเพลงดังเพลงเด่นของแมน เนรมิตก็เช่นเพลงจองไว้ก่อน
จับตัวตีตราจองรักน้องขอจองได้ไหม
ชวนชม
เจ้าช่อชวนชมลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การดายายต้นกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหวนชวนดอมแก้มแม่หม่อมและชวนดอมเด็ดดอม
และเพลงดังในยุคต่อๆมาก็คือเพลงบัตรเชิญสีเลือดแต่งโดยสุชาติเทียนทอง
บัตรเชิญที่เธอให้มาเชิญไปวิวาของตัวเธอนั้นฉันรักด้วยความมองเศร้าหัวใจร้อนเผากอดเครารำพัน น้อยใจที่ฉันจนยากเขาจึงได้พรากเธอไปจากฉัน พ่อแม่ของเธอบ้าเงิน พ่อแม่ของเธอบ้าเงินเขาจึงแกล้งเมินระแม่เรารักกัน
ซึ่งเพลงนี้สายันสัญญาเคยนำมาร้องใหม่ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน
บัตรเชิญที่เธอให้มา เชิญไปวิวาของตัวเธอนั้น
แมน เนรมิตมีชื่อจริงว่าพยุง ทองเมืองหลวง เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 2488 ที่บ้านโป่งกูบ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากสำเร็จการศึกษาภาคบังคับ จากโรงเรียนบ้านเกิด เขาก็ใช้ชีวิตแบบลูกชาวนาทั่วไป เพียงแต่เขามีเสียงเพลงในหัวใจมาตั้งแต่เด็ก ยามมีโอกาสก็จะไปช่วยเพื่อนๆ ร้องเพลงเชียร์รำวง ตามงานวัดแถวบ้านความรักในด้านเสียงเพลงนี้เองทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดได้ไม่นาน ก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้านเข้ากรุงเทพโดยมาพักอาศัยอยู่กับอาแถวย่านกล้วยน้ำไทย พอตั้งหลักได้เขาก็เริ่มมองหาลู่ทางเป็นนักร้อง โดยไปสมัครร้องเพลงกับวงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐ แต่เขาถูกปฏิเสธว่ากันว่าตอนนั้นครูเทียนชัยกำลังหลงไหลน้ำเสียงของนักร้องในวงคนใหม่ คือพนาวันลูกเมืองชน หรือพนมนพพรในเวลาต่อมานั่นเอง ต่อมาเขาได้ไปสมัครกับวงดนตรีก้านแก้วสุพรรณ คราวนี้สำเร็จแต่อยู่กับวงก้านแก้วสุพรรณประมาณ6เดือนได้ทำแต่หน้าที่แบกหามไม่มีโอกาสร้องเพลงบนเวที เขาจึงลาออกมาเข็นรถขายสับปะรดแถวสนามหลวง ก่อนที่พรรคพวกจะชวนไปเป็นกระเป๋ารถเมล์สาย 31 ท่าช้างในปี 2507 ช่วงที่เป็นกระเป๋ารถเมล์เขาก็ไม่ทิ้งความฝัน ครั้งหนึ่งเขาเดินทางไปสมัครเป็นนักร้องวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญ แต่พอไปถึงสำนักงานแล้วเห็นหัวหน้าวงก็พลันเกิดความรู้สึกกลัวบารมี ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเข้าไปสมัคร ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจหันหลังก้าวออกมา ระหว่างนั่งรถกลับบ้านผ่านทางวัดเชิงหวายเห็นสำนักงานวงดนตรีจุฬารัตน์ก็เลยลองแวะไปสมัครดูบังเอิญเจอกับสังทองศรีใสเอ่ยถามเขาว่าบ้านอยู่ไหนเขาตอบว่าเมืองกาญสังทองบอกว่าฉันอยู่สุพรรณคนใกล้กันทองเหมือนกันสังทองศรีใสซึ่งขณะนั้นกำลังดังจากเพลงอบอุ่นก็เลยพาไปหาครูมงคลหัวหน้าวงแต่วันนั้นไม่เจอในจุดนี้ครูมงคลอมตยกุลเคยกล่าวถึงลูกศิษย์คนนี้เอาไว้ว่าปลายปี 2507 ราวๆเดือนพฤศจิกายนได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมีลักษณะสูงโย่งผมเป็นกระเซิงเหมือนไม่เคยสัมผัสกับหวีได้มาเดินวนเวียนอยู่แถวๆหน้าสำนักงานของวงดนตรีจุฬารัตน์แต่ไม่กล้าเข้ามาเขาเดินด้อมๆมองๆอยู่อย่างนั้นอยู่ราวๆ7 วันแล้ววันหนึ่งดูเหมือนเขาตัดสินใจได้เด็ดขาดเดินเข้ามาในสำนักงานเพื่อมาพบผมพอเจอเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็นั่งนิ่งเป็นใบ้อยู่ประมาณ3 ชั่วโมงเห็นจะได้จนผมทนไม่ไหวต้องถามว่ามีธุระอะไรหรือเขาตอบอ้อมแอมเหมือนไม่ค่อยแน่ใจว่าผมมาสมัครเป็นนักร้องครับครูมงคลเล่าว่าความจริงตอนนั้นนักร้องของวงจุฬารัตน์มีเยอะแล้วผมจึงปฏิเสธไปหมอก็ไม่พูดว่ากระไรแต่ก็ยังเพียรพยายามมาอยู่เรื่อยๆเมื่อมาถึงก็ไม่พูดอะไรนั่งเฉยๆพอได้เวลาใกล้ค่ำก็ลากลับบ้านเขาทำแบบนี้ทุกวันอยู่ประมาณ2 เดือนผมก็เลยนึกเวทนาจึงเปิดประตูให้ด้วยการให้ร้องเพลงให้ฟังหมอก็ร้องด้วยความเต็มใจตั้งอกตั้งใจร้องจนสุดฝีมือผมเห็นว่าเด็กคนนี้มีทางเพราะซุ้มเสียงแปลกหูดีก็เลยรับเขาไว้ให้เข้ามาแบกหามไปก่อนตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ปี 2508 แล้วเขาก็มีโอกาสได้ร้องเพลงหน้าเวทีเป็นครั้งแรกในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 2508 โดยเขาร้องเพลงหลงกรุงของก้านแก้วสุพรรณได้ค่าตัว50 บาทต่อมาราวๆอีก6 เดือนเขาก็มีโอกาสได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นเพลงแรกคือเพลงนาดำนาดอนซึ่งเป็นผลงานการแต่งของสมเสียรพานทองหรือชายเมืองสิงห์โดยได้รับการตั้งชื่อนักร้องว่าแมน เนรมิตเพลงแรกนี้พอไปได้แต่ยังไม่ถึงกับสร้างชื่อเขามามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักจากเพลงชวนชมซึ่งก็เป็นผลงานการแต่งของสมเสียรพานทองอีกเช่นกันสำหรับที่มาที่ไปของเพลงดังเพลงแรกของเขานั้นว่ากันว่าช่วงที่เขามาอยู่กับวงจุฬารัตน์นั้นตอนแรกแมน เนรมิตเข้าไปพักอาศัยอยู่บ้านชายเมืองสิงห์และทำหน้าที่ดูแลบ้านรดน้ำต้นไม้แต่เขามักจะเรียกต้นชวนชมผิดเป็นต้นลั่นทมอยู่ประจำชายเมืองสิงห์ก็เลยแต่งเป็นเพลงให้เขาร้องเสียเลยเป็นเพลงชวนชม
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การได้ยายต้นกลิ่นหอม
คราวนี้เขาเรียกไม่ผิดอีกเลยเพราะเพลงดังสนั่นตัวเขาเองก็กลายเป็นนักร้องดังของวงขึ้นมาอีกคนต่อมาแมน เนรมิตได้ร้องเพลงบันทึกเสียงอีกหลายเพลงเช่นเพลงจองไว้ก่อนซึ่งแต่งคำร้องทำนองโดยจำนงเป็นสุขหรือสวงสันติ
จับตัวตีตราจอ
เพลงหลับไม่ลงไม่สำคัญผลงานการแต่งของปอเทียนสุวรรณหรือสุชาติเทียนทองเพลงลูกจ้างเป็นผลงานการแต่งร่วมของสมเสียรพานทองและสนิทมโนรัตน์นับว่าเขาโชคดีมากที่ช่วงนั้นมีรุ่นพี่นักแต่งเพลงหลายคนช่วยกันแต่งเพลงให้เขาร้องมากมายช่วงที่เขาดังๆเขาได้ค่าตัวคืนละ300 บาทถือว่าไม่น้อยเลยในยุคนั้นแล้วแมน เนรมิตก็กลายเป็นนักร้องระดับแถวหน้าอีกคนหนึ่งของวงดนตรีจุฬารัตน์ปี 2512 เขาตัดสินใจลาออกจากวงจุฬารัตน์โดยเพลงสุดท้ายที่บันทึกเสียงให้กับวงจุฬารัตน์ก็คือเพลงรักแท้จากลูกทุ่งซึ่งเป็นผลงานการแต่งของวิเชียรคำเจริญแมน เนรมิตเคยเผยกับนิตยสารราชาเสียงทองฉบับเดือนตุลาคมปี 2533 ถึงจุดนี้ว่าหลังจากใช้ชีวิตนักร้องอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์ได้ประมาณ7ปีเขาก็เริ่มคิดถึงจังหวะและโอกาสที่จะหาความมั่นคงให้ตัวเองแทนที่จะรับจ้างยืนร้องเพลงหน้าเวทีอย่างเดียวเขาเผยว่าผมตัดสินใจออกจากวงจุฬารัตน์มาตั้งวงดนตรีของตัวเองก็ลองดูนะครับแต่ทำได้แค่2ปีก็ต้องหยุดวงไปคืองานมันไม่สม่ำเสมอมีมั่งไม่มีมั่งเราต้องรับผิดชอบชีวิตลูกน้องหลายสิบคนผมก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากกว่าตอนอยู่วงจุฬารัตน์เยอะเลยก็เลยเลิกดีกว่าหันมาร้องรับเชิญตามงานมั่งตามห้องอาหารมั่งแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ร้องแล้วหันมาลงทุนทำเทปให้สายันสัญญาร้องในชุดบัวตูมบัวบานแล้วต่อมาก็ทำเทปให้สายันสัญญาร้องอีกโดยเอาเพลงของชายเมืองสิงห์ในชุดมาลัยดอกรักมาร้องใหม่แล้วก็มีชุดยิ่งโตยิ่งสวยกับน้ำลงเดือนยี่ตัวผมเองก็มาอัดเพลงชุดสโนน้อยเรือนงามมีเพลงกลับเถิดเรียมจ๋าแอบมองเป็นต้นเขาเผยถึงชีวิตบนถนนนักร้องที่ผ่านมาว่ามันก็สนุกดีนะเดินทางไปกับวงตระเวนไป101 7ด้านน้ำ7ปีนี่ไปมาทั่วประเทศเลยนะเพราะงานของวงมีทุกวันเล่นที่ไหนก็พากันไปนอนที่นั่นบางทีก็นอนในรถระหว่างเดินทางนั่นแหละแต่ก็สบายใจดีไม่มีปัญหาอะไรเพราะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสมัยนั้นผมมีรายได้คืนหนึ่งประมาณ 300-400 บาทก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับค่าของเงินสมัยนั้นก็อยู่ได้สบายๆกินนอนด้วยกันทั้งหมดมีทูลทองใจพรพิรมชายเมืองสิงห์พนมนพพรในห้างประจวบสมัยนั้นเขาเป็นนักร้องในวงเหมือนกันในปี 2521 แมน เนรมิตกลับมาโด่งดังอีกครั้งจากเพลงบัตรเชิญสีเลือดซึ่งเป็นผลงานการแต่งของครูสุชาติเทียนทอง
บัตรเชิญที่เธอให้มาเชิญไปวิวาของตัวเธอนั้น
ต่อมาก็มีผลงานบันทึกเสียงบ้างเช่นในปี 2546 ได้นำเพลงเก่ามาบันทึกเสียงใหม่เช่นเพลงไม่สำคัญหลับไม่ลงและก็มีเพลงที่แต่งใหม่ด้วยจากนั้นแมน เนรมิตได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภูมิลำเนาเดิมคือบ้านโป่งกูบตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีและยังรับเชิญร้องเพลงตามงานต่างๆพร้อมทั้งจัดรายการวิทยุสำหรับชีวิตครอบครัวเขาสมรสกับกลอยมิ่งขวัญซึ่งเป็นชื่อนักร้องสมัยที่อยู่วงก้านแก้วสุพรรณซึ่งก็คือคนเดียวกันกับดวงมารมิ่งมิตรซึ่งเป็นชื่อนักร้องตอนอยู่วงชัยเมืองสิงห์และในบทบาทของนักจัดรายการวิทยุภรรยาของเขาใช้ชื่อว่ากลอยใจเกตแก้วทั้งคู่มีบุตรสาวด้วยกัน2คนชีวิตของแมน เนรมิตดูเหมือนจะไปได้สวยจนกระทั่งมีข่าวล่าสุดเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาโดยมีรายงานข่าวว่ารุดช่วยอดีตนักร้องแมน เนรมิตอาการน่าเป็นห่วงหลังป่วยหลายโรครุมเร้าเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2565 สองพระเอกจิตอาสา บิน และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้เดินทางรถไปช่วยเหลืออดีตนักร้องดัง แมน เนรมิตเจ้าของเสียงร้องในเพลงดัง เช่น จองไว้ก่อนและชวนชมเป็นต้น หลังได้รับแจ้งว่าแมน เนรมิตป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อย และลำบากมาก ทั้งสองจึงรีบเดินทางไปเยี่ยม และเข้าช่วยเหลือทันที เมื่อถามว่าป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง แมน เนรมิตเผยว่าสมัยก่อนก็เป็นเกี่ยวกับโรคภายใน พวกไส้เกือบโดนตับแข็ง มีเลือดจาง ขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง รวมถึงเป็นเกาต์เพราะที่เท้าปูดบวม แต่รายได้ของเขาตอนนี้มีเพียงเงินจากผู้สูงอายุ 700 จากรัฐ 300 รวมเป็น 1,000 บาทสองพี่น้องพระเอกท็อปไทยจึงมอบเงินคนละ 10,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาท เพื่อช่วยเหลือแมน เนรมิตในเบื้องต้น ปัจจุบันนี้อาการป่วยของแมน เนรมิตดูเหมือนจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว เพราะมีคลิปที่คนไปเยี่ยมเยียนแล้วท่านก็ร้องเพลงได้ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง หายวันหายคืนนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณ ข้อมูลอ้างอิง จากข้อเขียนโดยคุณคันทรีแมนในบล็อก OK Nation ขอบคุณนิตยสารราชาเสียงทอง และขอบคุณภาพประกอบจาก Facebook คุณอนุกูลคนเดิม ขอบคุณมากครับ
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การได้ยายต้นกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหวนชวนดอมแก้มแม่มอมและชวนดอมเด็ดดอม